ครับ ผมขออัปเดตสถานการณ์ข้างบน ที่ประชุมบอร์ดให้ฟังครับ ตอนนี้มีการถกเถียงอย่างหนักครับใน บอร์ด มีฝั่งนายจ้างบางคนคัดค้านเรื่องนี้ แล้วบอกว่า จะทำให้กองทุนมีปัญหา มีฝั่งนายจ้างบางคนครับยืนยันว่าไม่สามารถให้ผ่านเรื่องนี้ได้เพราะจะทำให้กองทุนล้มได้ ทั้งนั้นที่กองการผ่านเรื่องนี้ครับ ใช้เงินเพิ่มขึ้นเพียงปีละ 6,000 ล้านบาท น้อยกว่าตึกที่ไปซื้อ แต่ จะไม่ให้ผ่านพี่น้องว่าไงครับ ผมถามพี่น้องแบบนี้ครับถ้าเห็นด้วยว่าต้องรับหลักการ ของสูตรใหม่ ตะโกนดังๆครับให้ขึ้นข้างบนได้ยิน ว่าเราจะรับหลักการ พูดพร้อมกันรับหลักการ รับหลักการ เอาให้ข้างบนมันได้ยิน ถ้าข้างบนได้ยินนะครับฟังพี่น้องผู้ประกันตนที่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ไม่ได้การขอกันเลยนี่แค่การคืนความยุติธรรม ให้กับพี่น้องมาตรา 39ที่ส่งประกันสังคมมาทั้งชีวิต นี่ไม่ใช่การขอที่เกินเลย นี่คือการเรียกร้องความยุติธรรม
ความยุติธรรมเพื่อแรงงาน
เงินในกองทุนประกันสังคมครับเป็นของลูกจ้างนายจ้าง ที่เจียดเงินของตัวเองส่งเข้ามาเพื่อเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข และความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ เราแค่มาทวงคืน ทวงความยุติธรรมกลับมาให้กับลูกจ้าง ถ้าวันนี้ ยังจะมีการไม่รับหลักการอีก ผู้ประกันตนม.39ครับยอมไม่ยอมครับ นี่เป็นอัปเดตจากข้างบนนะครับผมหวังว่าท่านที่อยู่ข้างบนจะได้ยินเสียงนี้ เราฟังเสียงผู้ประกันตน ที่มาแสดงพลังอยู่ตรงนี้ด้วย